ริงๆอะ
ทำไมอ่ะ
เอาไงอ่ะ
จะพูดว่าไง พูดยากว่ะ
จะพูดว่ารอรอพี่เจด้านานพูดได้พี่เข้าใจ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่เจด้าก็คือแบบเออเราเราเราทิ้งเราทิ้งจุดนั้นมาไงผมปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่เอาจริงๆผม
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ปะ
อ๋อ
ปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่ มันเหมือนว่ามันเป็นเออเป็นงานเลี้ยง
อ๋อ
ก่อนบวชก่อนก่อน
ที่จะส่งเราบวชอะไรก่อนบวชอะไรอย่างงี้ไง
ก่อนบวช
แล้วพอเราเราเป็นพ่องานพอเราไม่อยู่มันก็จะแบบยังไงอยู่งานอาจจะก่อยไง
อืม
เอาเอาเอางี้ไหมเราชวนทุกคนมาไลฟ์ด้วยไหมบิว ครอบครัวบิ
<laughs>
ไม่ถึงแบบครอบครัวและเพื่อนๆเนาะ
วอะเข้ามาเข้า ใช่มาแบบว่าร่วมไลฟ์ด้วยกันเลยอะไรเงี้ย
มันจะสนุกสนานมันจะแบบว่าไม่ดีไง
อ๋อคือคืนไปใช่ปะ
มันอาจจะมีแบบว่า พวกสัตว์อะไรออกมาแบบว่าเออ
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
feel ธรรมชาติ
อ๋อแถวนั้นแบบ อยู่ในธรรมชาติไง
เออวิวธรรมชาติ
ยุงน่าจะเป็นยุงแหละ
เฮ้ยเราบิวเป็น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 ไปไปอยู่ไหนเหรอพิจิตรแล้วหรออยู่พิจิตรแล้วหรอ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ผมอยู่พิจิตรแล้วครับ
เจด้าจะไปปะเนี่ยครับเจด้าจะไปไหมครับ
เงียบ
คุณบิวคุณคุณถามเลยครับคุณถามเขาแล้วคุณจ้องตาคุยกับเขาเลยครับ ผมพูดกับเขาหลายรอบแล้วครับ
ไม่ไม่คือผมทุกคน ทุกคนก็คือผมอยากให้ใจอยากให้มาอยู่แล้วแต่ทุกอย่างก็คือตอนนี้มันก็โควิดด้วยอะไรด้วย แล้วก็บางคนก็อ่ะ
มา บิวครับบิวครับบิวครับแต่พี่มีรถตู้นะครับพี่มีรถตู้สามารถแบบเจด้ากับพิงพลอยไปได้แล้วก็สามารถใส่แมสดวงห่างเห็นน้องบิว
อ่าอันนั้นอันนั้นมันก็ดีถ้า
ก็แบบรู้สึกว่าบิวรู้ว่าทุกคนมา
คือใจผมก็อยากให้พวกเขามานะใจผมอยากให้พวกเขามานะ
เจด้า เจด้าต้องเจด้ายังไงครับ
แต่ก็บังคับไม่ได้ไงมันก็อยู่ที่เขาสะดวกหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อุ้ยอุ้ย เออ
ก็พูดมาเลยก็พูดมาเลยพิงพลอยก็พูดมาเลยวันที่สิบหกอะว่างไหมอะ
เอ้ย
วันที่สิบหก
อ่ะพูดอ่ะพูดมาว่างไหม
พี่เช่ารถพี่เช่ารถตู้ไว้แล้วพี่เช่ารถตู้ไว้แล้วไปเช้าเย็นกลับ
อ่ะ
แต่ให้รถตู้ไปส่งถึงบ้าน
ว่างไหม ว่างไหมล่ะอ่ะพูดอ่ะพูดมาไม่มาพูดมา พิงพลอยพูดมาก่อนเลย
อุ้ย ไม่กล้าพูดอ่ะเดี๋ยวขอ
เออ
อ่ะ
ไปดูอีกทีได้ไหมอ่ะ
เออ เอางี้เดี๋ยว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 
โอเคถ้าไม่พูดอย่างนี้อ่ะพี่เจด้าพูดมา
เดี๋ยว เดี๋ยวไลน์ไปบอก
จบจบแล้วคือไม่มา
เดี๋ยวไลน์ไปบอกโอเคว่า
ไม่มาไม่มา ไม่มา
จบไลฟ์ขอแป๊บหนึ่งจบไลฟ์จบไลฟ์
เออไม่เออเพราะว่าเดี๋ยวพี่ขอคุยกับพิงพลอยก่อนไงว่าเอ้ยยังไงกี่โมงพิงพลอย
เออ
เออเดี๋ยวเรานัดกัน
ไม่ก็คือเดี๋ยวผมบอกเวลาให้เลยก็คือออกตีสามออกตีสามออกจากกรุงเทพตีสามมาถึง
ใช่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 
มาถึง
เหรอ
พี่บอกรถ
ผม
พี่บอกรถตู้แล้วว่าออกตีสาม
อ่า
เออ
เพราะว่ากะไปเช้าเย็นกลับไง
เออแล้วตอน ใช่เพื่อเผื่อไม่ถึงเย็นหรอกบ่ายๆก็กลับแล้วเพราะผมเข้าโบสถ์ก็
ใช่เที่ยงเที่ยงก็กลับแล้ว
ก็เออก็เรียบร้อยเสร็จพิธีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าโบสถ์ เข้าโบสถ์มีเวลาอยู่เวลาเข้าโบสถ์ ไม่เกินสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็เข้าโบสถ์แล้ว
เออ
นี่นะคอมเมนต์เขาบอกแล้วนะพี่บิวงอนเขาบอกพี่บิวงอน
เอ้ย
คือเอาจริงๆอ่ะน้องผมอ่ะไม่งอนหรอกครับแต่ว่าน้องผมจะดูไงว่าใครแบบ ใจบ้างอะไรเงี้ยเพราะผมก็คิดอย่างนั้นนะผมก็คิดอย่างนั้นผมก็ไม่รู้อ่ะอยู่ด้วยกันนานอ่ะอยู่ด้วยกันนานพี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะผมไม่รู้จะบิ้ว
ไม่ไม่ไม่ เออ
พี่เจด้าหนูเอาผ้าห่มก่อน
ยังไงขนาดเจ้าของงานเขายังแบบ
ซับแล้วนะเลิกลากแล้วนะ
คือถ้าเออ ถ้าใครชวนผมถ้าผมว่างถ้าผมว่างผมไปหมดนะ ถ้าผมว่างผมไปหมดนะถ้าผมไหว
อย่าง
ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่ทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันแบบเวลามันพักผ่อนได้เพียงพอหรือว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันว่างจริงๆอ่ะผมไปผมถึงบอกว่าเอาที่สะดวกแต่ถ้าไม่
อุ้ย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 
โอเค
สะดวกผมขอเหตุผลหน่อยว่าเออติดอะไรล่ะครับอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ใช่ก็คืออย่างนี้คือช่วงวันหยุดสงกรานต์อ่ะ
อืม อืม
ก็จะเป็นวันครอบครัวใช่ไหมที่เราจะต้องแบบ
เออ
เออว้า
อืม
ครอบครัว
จบเลยนะพูดอย่างนี้จบแล้วนะเราไม่มีข้ออะไรพูดกับเขาได้แล้วนะ
ไม่แต่คือจริงๆอ่ะคุยกับจีนนานมาแล้ว
ไม่ น้อง น้องน้องอย่าพูดอย่างนั้นนะน้องพูดอย่างนั้นดูเหมือนพี่ไม่มีครอบครัวเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
น้องพูดอย่างนั้นไม่ได้น้องพูดอย่างนั้นไม่ได้
ผมไม่ได้พูดไงพี่เจด้าพูดพี่เจด้าพูด
คือผมคือผมก็มีครอบครัวแต่ผม
ไม่ที่ เออ
manage ไงผม manage การให้ครอบครัวการให้น้องชายผมก็แบบไม่รู้นะก็คือเขาก็ไม่น้องชายก็ไม่ได้บอก เมื่อวานแล้วพรุ่งนี้วันที่สิบหกนะน้องน้องชายก็พยายามบอกนานแล้วแล้วก็ให้ทุกคน manage นะไม่รู้อะไม่รู้คิดยังไงดีทุกคน ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะ
โอ เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารู้แล้วจะรีบบอกเลยแต่ว่าคือ
เอ้าฟิลเตอร์ไม่ขึ้นหน้าเลย
แต่คือ
อันแน
ฟิลเตอร์หลุด
แต่คือแบบ
่
จะจะพยายามไปเพราะว่าใจจริงอ่ะทั้งเจด้ากับพิงพลอยอยากไปมากๆอยู่แล้ว
ใช
เอ้ย
่
นี่
ไม่ต้องตอบแทนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พูดถึงนี่พูดกับบิวหรือบอกแฟนคลับเนี่ย
บอกทุกคนมาเหมือนเหมือนทุกคนแบบว่า เหมือนทุกคนแบบ เออ แบบยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมผมผมเอาอย่างนี้ผมพูดกับทุกคนว่า งานผมอ่ะตอนแรกผมกะจะจัดเงียบๆแต่ทีนี้ก็มีพวกพี่ๆหรือแบบเอ่อทีมงานหรือใครๆหลายๆคนที่เคยร่วมงานด้วยเขาก็อยากไป อันนี้ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่ไม่ไปก็ได้นะผมเอาที่สะดวกนะเพราะตอนนี้มันมีหลายปัญหา ทั้งโลกทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นแล้วก็มันเป็นช่วงเทศกาลด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเอาที่สะดวกดีกว่าทุกคนน่ะเอาที่สะดวกดีกว่า เพราะว่าไม่อยากไม่อยากแบบ คือให้อยากอยากให้ทุกคนสบายใจ
อืม
แต่ไอ้ที่พูดมาเล่นๆเนี่ยก็คือพูดโจ๊กๆนะแต่เอาที่สะดวกดีกว่า แต่พี่จินเนี่ยประเด็นเนี่ยคือประเด็นคือพี่จินเนี่ยเขาสะดวกไง
อุ้ยแต่ แต่ก็แต่ก็ แต่เอาจริงๆนะคือน้องพูดบอกว่าเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจแสดงว่าถ้าคุณไม่มาแสดงว่าคุณไม่สบายใจคุณไม่สะดวกมันก็ดูดูโหดอยู่นะ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ปัญปัญหาไม่ได้
เราโยงไปทางนั้นตลอดเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไลฟ์สด
ปัญ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่บิวหรอกอยู่ที่เราอะจีนะอยู่ที่เราอะ
โอ้ก็โหอยู่ด้วยกันตั้งกี่ปีเราก็น่าจะรู้นะพ่อตาปืนโตเราไม่ได้แบบเดือนสองเดือนนะ
เออ อุ้ย
เราก็
อุ้ยพูดอะไรอะ
เราก็ผูกเราก็ผูกพันกันอยู่นะเราก็ผูกพันกันอยู่นะ
จะบอกว่า จะบอกว่าใช้ใช้เวลาในการถ่ายทำค่อนข้าง แบบผูกพันใช่ไหมหมายถึงแบบเออหมายถึงแบบ
นาน นานแหละนานแหละพูดนานก็นาน
จิน
โอ้ย
ว้าวมีคนบอกว่าจินปั่นมากพี่จินยุเก่งเอ้า
โอ้
เอา
เออพิง
ผมเอา
ไม่ก็
พลอย
เอาเอาเอางั้นเอาเวนี้แล้วกันครับผมว่าถ้าเกิดเจด้ากับน้องพิงพลอยไม่สะดวกไม่เป็นไรนะเออเอาที่สบายใจไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเองนะผมไลฟ์
ตั้งแต่ผมผม ผมเออผมแล้วผมอะ
เดี๋ยว
สดให้ทุก
ผมอะ
จะรีบ
คนดูแล้วแต่ผมแบบ
เดี๋ยวจะรีบบอกเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ ต้องแบบดูดูตารางงานนิดนึงเพราะว่าจริงๆจริงๆอันนี้แบบจริงจัง
ไปทางงานเยอะซะแล้ว
ไม่
ขอแบบ
พิงพลอยเออไม่แต่คือพิงพลอยแต่แต่แต่บิวอ่ะนี่เป็นพระเอกคนแรกของพิงพลอยนะ
ขอแบบชัวร์ชัวร์ เราพี่จะน่าเอากับเขาด้วยเหรอ
อะ
เมื่อกี้ยังบอกพันครอบครัวอยู่เลย
ไม่ไม่ผมผมอยากจะบอกคนดูว่าผมอะผมไม่ได้งอนนะผมอยากอยากให้แบบว่าเอาที่แบบทุกคนสบายใจจริงๆที่จะมา
อยากไปอยากไปแต่แบบเราก็แบบอยากให้มันชัวร์ไงว่าแบบเออเราแบบไม่ติดอะไรเราบอกแต่จะได้ไป
ไม่อยากจะปากอ่อนว่างั้น
ใช่ใช่
ใช่
เดี๋ยวโทรไปคุยกับพ่อ
อยากให้แบบชัวร์
เออเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ Facebook ไปด้วย
เออ
เออเออพ่อพ่อคุณพ่อหมาม้าสบายดีไหม
เออพิงพลอยฝากฝากบอกพ่อด้วยนะว่าบิวจะบวชอ่ะเผื่อพ่อไม่เห็นอะไรเงี้ย้
สบายดีค่ะ เขารู แล้ว
เขารู้แล้วใช่ไหม
ไอ้ฝ่ายอนุโมทนา เฮ้ยสงสัยต้องเอ้ยต้องมาเป็นเงินไปใส่พระต้องใส่ใส่ย่ามพระใหม่จะได้เฮงเฮงรวยรวย
เอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้วว่าเราอ่ะ
เออ เออต้องเอาเงินไปใส่
เราต้องเอาเงินใส่ ใส่ย่ามใส่ย่ามพระใหม่เนาะเออ
พักใหม่ เออ
โอเคผมไปก่อนนะผมขออนุญาตไปก่อนได้ไหมครับ
โอเคครับน้องขอบคุณมาก
ได้ได้ได้
บ๊ายบาย
ได้
อ่ะอ่ะทุกคนทุกคนฟังนะผมผมเอาที่ทุกคนสะดวกนะหมายถึงบอกคนดูนะไม่
เนินเขาแซวแซวกัน
โอเค
ผมไม่ได้งอนนะผมไม่
โอเค
หยอกหยอกกันครับทุกคนหยอกหยอกกันครับ
ได้งอนนะผมแซวนะผมหยอกผมหยอก
นึกออก
ผมขอตัวไปก่อนนะครับ
เป็น
แล้ว
โอเคค่
feel แบบว่า
ก็เดี๋ยวเจอกันงานเอ่อไลฟ์สดพี่จินจะไลฟ์สดงานบวชผมใช่ไหม
ะ เดี๋ยวว่ากัน
อ่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพี่จินไลฟ์สดให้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 ทุกคน อนุโมทนาบุญกับผมด้วย ครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊าย
สวัสดี
เจอกัน
บายนะจ๊ะ
ค่ะบ
น้องชาย
บ๊ายบาย
าย
ครับ
ก็คือสรุปแล้วนะครับทุกคนก็คือ ไม่มีอะไรนะก็คือไม่มีอะไรก็
เขาแกล้งเล่นเขาแกล้ง
ใช่
โอเค
เล่น
เขาแกล้งเล่นแต่ว่าความรู้สึกที่น้องพูดกับเจด้ากับพิงพลอยคือความรู้สึกจริงๆนะแต่ว่าเขาแกล้งเล่นเขาแกล้งเล่นเฉยๆทุกคนไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอึดอัดตามนะคือแบบน้องน่ารัก
เอา ก็เป็นเอ่อ รู้กันรู้กัน
รู้กันเออ
แซวเล่นแซวเล่นครับทุกคน
ใช่ พี่เจด้าเป็นไงสบายดีนะ
ไม่แต่ สบายดีสบายด
ทุกี ทุกคนคุยกันไปก่อนนะคุยคุยกันสองคนก่อนนะเดี๋ยวมา
ไม่เจอกันเลย
ไปไหนอะ
เอ้ยทำไมทำไมไม่ชวนปาแปงมาด้วยอ่ะ
ปะ ปะแปปะแปง
พี่พี่จินน่ะต้องชวน
เอาเหรอ
พี่จินต้องลากได้
เออโทรไปหาดิ
ได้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 
อันนี้กดชวน
เข้าห้องน้ำแป๊บ